내 맘은
ฮัลโหล สวัสดี ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Seven Knight for Kakao เหมือนเดิมนะครับผมนะฮะก็มาอยู่หน้าของหน้า home นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปจากรูป sprite นะตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับ เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอัปเดตวันนี้นะครับ เป็นฝาแฝดนรกนะครับ ที่น่ารักพอสมควรนะโลลิคอนกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับว่า skill ของเขาจะเป็นยังไงครับ ผมจะมารีวิวให้ดูกันวันนี้เลยนะครับผม โอเค เรามาอยู่ข้างในเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวใหม่กันเลยว่าอยู่ในกลุ่มอะไรนะครับ ตัวใหม่อยู่ในกลุ่ม Dark Knight นะครับผมเดี๋ยวผมไปดูสี่ดาวก่อนนะครับ
도망치는 게 좋을걸?
สี่ดาว
다 부숴버릴 거니까.
โอ้โห โอ้ยืนคู่นี้เลยเหรอ อุ้ยน่ารักน่ารักนะฮะ ไปดู5ดาวครับ
도망치는 게 좋 을걸?
โอ้โหชุดสีฟ้าเป็นชุดสีเหลืองนะครับ
다 부숴버릴 거 니까.
โอ้โห ชุดเธอจะสี
도망 치는 게 좋 을걸?
หุ้ยอันนี้เริ่มแยกสีแล้วครับ
다 부 수어버릴 거니까.
อุ้ยน่ารัก สีขาวสีดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูร่างอเวกกันดีกว่านะครับ
뭐 하고 놀까? 재밌는 거라면 뭐든지.
เท่ครับเท่ครับ ผู้หญิงหรือผู้ชายไม่รู้นะ <laughs> รู้แค่ว่าเท่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ของเธอดีกว่านะครับเธอหรือเขาช่างมันนะครับ มาดู skill นะครับ passive skill นะครับ โจมตีปกตินะครับ เป็น2ฮิตนะครับ ก็คือโจมตีไปเลขซ้อนอะ โหดไหมโหดนะครับ แล้วก็ wall shield อีก5ครั้งนะครับ แล้วก็ อยู่ในสถานะที่เป็น Madness Effect ด้วยนะครับ Madness Effect คืออะไร ก็คือเมื่อโดนโจมตีมากกว่าเลือดที่มีอยู่นะครับ จะคงเหลือเลือดไว้ที่1 เหมือน S แล้วก็ Spike นะครับ แต่ว่า ไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็จะสะท้อนความเสียหาย 100% สะท้อนดีแบบป้องกัน สะท้อน damage นะครับผม ก็คือว่าถ้าสมมติเขาตายเนี่ย เขาจะไม่ตายครับ เขาจะเลือดเหลือ1แล้วก็สะท้อนสถานะสะท้อน damage 100% นะครับ แล้วก็ ไม่โดนสะท้อนด้วยนะครับผม โหดมากครับ เดี๋ยวไปดู skill กันดีกว่านะครับ โจมตีธรรมดาครับผม โอ้โห หมาหมู่นี่วะเนี่ย เฮ้ยเขาไม่ได้เรียกว่าหมาหมู่เขาเรียก teamwork ครับ teamwork critical เดี๋ยวมาดู skill แรกกันก่อนนะครับ skill แรกนะครับโจมตี 160% นะครับ3เป้าหมายนะครับ แล้วก็ทะลุ buff แล้วก็เมื่อใช้ skill นี้เนี่ย จะ ได้ ยังไงอะ ได้เอฟเฟก Send Attack Trigger นะครับ ก็คือว่าแบบ เมื่อโจมตีแล้วศัตรูตายเนี่ย เขาจะใช้ skill ซ้ำอีกรอบ งงไหม ก็คือว่า ใช้ตามปกติเนี่ย ถ้าสมมติศัตรูตาย เขาจะใช้ skill นี้อีกรอบหนึ่ง ไม่งงเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดู skill ดีกว่านะครับ
가자고. 준비됐지? 야! 사라져라!
เฮ้ย skill มึงหล่อไปแล้ว <laughs> skill โคตรหล่ออะ <laughs> โอเค มาดู skill 2กันดีกว่านะครับ skill 2นะครับ โจมตี 150% 5 เป้าหมายครับ แล้วก็ เร่ง turn ไม่ใช่ดิ เร่ง buff ของสายเวทนะครับ 2 ครั้ง เหมือนเมอร์คิวรีนะครับ ที่เป็นสายเวทที่ไปเร่งกายภาพนะฮะ อันนี้เป็นกายภาพเร่งเวทบ้างนะครับ ทีมกายภาพต้องบอกเลยว่ามาแรงครับ ช่วงนี้ ไอตัวนี้เข้าทีกายภาพตื่นมาใหม่ครับ สายเวทนี่ แต่ก่อนคุม meta ครับ เดี๋ยวนี้ครับ ไม่ได้แล้วครับ ต้องไอ้นี่คุม meta เท่านั้นครับ กายภาพครับ โอ้โห สุดยอดมาก เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ
어디 한번 막아봐.
ต้องยอมรับเลยว่าเท่จริงครับ แต่แรงหรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่ที่รู้เท่มากครับ ไปดู skill awake ดีกว่านะครับ โจมตี 150% 4 เป้าหมายครับ แล้วก็ทะลุ buff ด้วยครับ แล้วก็เร่ง turn อีก 3 turn นะครับ โหดมากครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ
단숨에 없애버려! 놀이는 여기까지.
ต้องบอกไว้เลยความเชื่อที่ว่าซีกดาบใหญ่ที่สุดในเกมนะครับ เจอไอ้นี่เข้าไปครับ แม่งดาบใหญ่กว่าซีกอีกครับ โอ้โห ไว้อะไร3วิครับ <laughs> สรุปความน่าใช้ครับ สำหรับทีมกายภาพนะครับ ที่ช่วงนี้ ตกไม่ตื่นมาแน่นอนครับ โหดมากครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดู stat ที่เวล46กันนะครับ โหด โหดมากครับ <laughs> อยู่ในกลุ่ม Dark Knight ครับ เป็นอัศวินพิเศษก็มี quest ให้ทำครับ มันมี quest ให้ทำอยู่ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่ครับ quest ของเขานะครับ ถ้า ใครยังไม่รู้เนี่ยว่าทำอะไรนะครับ ก็ ไปดูในกลุ่ม Seven Knight for Kakao ได้เลยที่มีแปลนะครับ แต่ไอเทมที่แจกบอกเลยว่า ดีงามพระราม8ครับผมนะฮะ ก็วันนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับการรีวิวครั้งนี้นะฮะถ้ามีตัวใหม่ๆ หรือว่ามีอัปเดตอะไร ผมจะมารีวิวและอัปเดตให้ รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย